สวัสดีครับ เพื่อน เอฟ ซี พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งสู้ฝูสุคนนะครับที่คิดฮอดและก็คิดถึง หลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะครับ เกษตรกรนี่ก็ได้เตรียมโพน เตรียมโพนเตรียมหยังไว้ที่เพิ่นเรียกว่าโพนนี่ก็คือเฮาแจดินโพนมาใส่ดินเพียง ข้างล่างเป็นดินเพียงนะครับ เอาดินโพนมาห้อยข้างหน้าปลูกของแล้วมันสิงามนะครับก็เตรียมไว้ปลูกหอม ผู้ลางคนช่วงนี้ก็ ปลูกถั่วถั่ว ดินถั่วลิสงเฮานี่ล่ะ นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นยังมีการ สร้างรายได้พิเศษของเพิ่น รายได้พิเศษของเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฮ็ดอีหยัง เอ่อเลี้ยงเป็นพิเศษบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเนาะว่าเพิ่น เออมาฮอดแล้วมีคนอยู่บ่เนาะบาดที่นี่
อยู่จ้า
โอ้มีอยู่
เชิญจ้าเชิญจ้ามาหยังน้อ
โอ้มีอยู่มีอยู่ว่าซั่นครับโอ้เชิญจ้าเชิญจ้าเพิ่นว่า
จ้าเชิญจ้ามาจังไดน้อมามา
โอ้สิมาเบิ่งนี่ล่ะว่าได้อีหยังเฮ็ดอีหยังพิเศษรายได้พิเศษนี่มาแบบใดถ้า ได้ดีก็สิเฮ็ดนำนี่ล่ะ
เชิญจ้าเชิญจ้ามาเบิ่งเลี้ยงตั๊กแตน
อ๋อเชิญจ้าเพิ่นว่าไปฮะอ้าเลี้ยงตั๊กแตนไปเบิ่งนำกันนะครับบัดที่นี่ ปาดเออยามกลางเว้นก็บ่ได้มาถ่าย
ยามกลางเว้น ว่างหันจะบ่มามันอยู่นี่เอาหญ้าให้มันกินมันกระจายออกแล้วว่างหันมัน้ตอก
โอ ย
มันตองกันอยู่
อยู่น้ำต้นหญ้าพุ่นน่ะอยู่น้ำแพกับปานนั้นพุ่นน่ะ เอ้ยหญ้าหมดมื้อแล้วจักหอบ
หญ้านั้นเบิดมือละนั่นเช้าหอบเที่ยงหอบแลงหอบ
ปาดโถหลายหอบอยู่หอบใหญ่อยู่บ่เนี่ย
ละ หอบก็ประมาณ
บ่
ถ้าบ่กงมันก็ได้ได้เอาเท่าละ อันนี้
อู้นสองกงหนึ่งพุ่นฮะ
สองกงก็มีทั้งนั้น
ตัวนี้แห่งกงใหญ่บาดเนี่ย โอ้ยบางทีละจับอยู่น้ำหญ้าปาดโทษหญ้า
หญ้าก็มีอยู่อันแพรกกะจับ มันกำลังถอดคาบ
ตัวนี้บ่
แมน
ไอ้ตัวไข่แล้วมีบ่เนี่ย
ตัวบ่ทันมันบ่ทันไข่มันกำลังออกคาบ
อ๋อก็ว่าแต่ออกคาบ
เออ
บางทีละพ่อใหญ่บาดเอ้ย ว่านะ
กลางเว้นมันจังสิเห็นต้นคากอันนี้มันนั่นสิ
ว่านะ
สลัวแล้ว
กลางเว้นมันก็บ่ว่างนี่ละ
ว้ายจะแม่นจักไปใส่งัวกะห้องเอาเดีย รุ่นเอื้อย
โอ้ยตักแตนรุ่นใหญ่ ขายโลจักบาทเนี่ยขาย
ขายโลละห้าร้อย
โลละห้าร้อยป้าดโถโลละห้าร้อยบ่แม่นธรรมดาตัว ช่วงมันออกคักๆนี่ได้ได้ เทื่อละจักโลคือแพหนึ่งเนี่ยแพหนึ่ง
แค่นี้สิได้อยู่ประมาณห้าโล
แพหนึ่งห้าโลโอ้
แค่นี้สิได้อยู่สามโลเพราะมันแค่น้อยกว่ากัน
โอ้แพนั้นแพน้อยกว่ากัน
แอน
ตัวนี้ห้าโลป๊อดโถโลละห้าร้อย สองพันห้าจักมื้อได้ขาย
สี่สิบห้ามื้อ
สี่สิบห้าวันโอ้ต้องขยายอีกเด้นี่เลี้ยงอีกหลายๆ
สี่สิบห้ามื้อก็สิสามสามสิบสามสิบกว่ามื้อนี่สามสิบเอ็ดสามสิบสองมื้อนี่ก็เอาไข่
เอาไข่โอ้
แม่น
พอไข่แล้วเขาก็ขายตัว
พอไข่แล้วเขาก็ขายสี่สิบห้ามื้อเขาก็ขาย
อ๋ออ๋อ
แล้วออกแม่ขายแม่นออกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อนี่คือรุ่นน้อยแม่นบ่เนี่ย
ตัวนั้นคือรุ่นน้อย
อ๋อรุ่นน้อยนี่ออกมานี่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเห็นบ่คัก
มันบ่ทันใหญ่ปานใดผมมันอยู่น้ำหญ้าเต็มอยู่น้ำหญ้า
อ่ายังอยู่น้ำหญ้าอยู่ยังกินหญ้าอยู่
เขาก็เอาหญ้าใส่ว่างหัน
กินปานงัวเนาะตั๊กแตนเอ้ย
กินเก่งมากปานงัว
<laughs> เออ ถ้าแม่นรถเข็นพ่อใหญ่หวาดนี่รถซาเล้งพ่อใหญ่หวาดสิพอให้ตั๊กแตนบ่ล่ะถ้าแม่นเลี้ยง <laughs> เอาล่ะฟังทางนี้
ฟังท่านน่ะเป็นตั๊กแตนบ้าน
เป็นอ่าเป็นแม่พันธุ์แม่นบ่นี่มีคือเห็นเห็นถาดไข่พร้อมนี่
แม่พันธุ์ ตั๊กแตนบ้านมันกำลังไข่ก็เลย
อ๋อตั๊กแตนบ้านมันกำลังไข่
จับจับตั๊กแตนบ้านมามาปล่อยมันกำลังไข่
โอ้
ก็เลยเอาถาดไข่เข้าไปมันกำลังผสมพันธุ์กัน
กำลังผสมพันธุ์กันแบบว่าเซิ่งกันนี่บ่
มันเสื่องกันนั่นแหละ
โอ้น้อมันผสมพันธุ์
เออมันผสมพันธุ์
<laughs> โอ้มืดแน่จักหน่อยเด้อ
มันเหมือดให้มันแนมบ่เห็น
เออนี่คือถาดไข่ ตั้งแต่ถาดไข่มันเนี่ยเฮาเอาเฮาเอาเอามาร่อนเอาดินทรายออกแม่นบ่เนี่ย
แม่นมันไข่แล้วเขาก็ เอา มาอันห่อนทรายออก
ห่อนทรายออก
ก็จะมาเพาะใหม่
เอาเอาใส่น้ำอยู่บ่เวลา
ใส่
อ๋อใส่น้ำ
ก็บ่ให้เปียกแห้งให้พอประมาณพอซุ่มซุ่มทำหนึ่ง
พอซุ่มๆเนาะ พอพอห่อนแตกเนาะแล้วบัดมันก็สิเห็นไข่มัน ขายไปหลายถาดแล้วตินี่
ขายไปหลายถาดแล้ว
โอ้ขายไปหลายถาดแล้วโอ้ยเบิ่งแพนั่นล่ะ ขยายให้เบิ่งพุ่น ตาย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 
กำลังเกี่ยวหญ้าคาไปเพาะ
โอ้สิพออีกสิขยายออกไปอีก
ย้ายออกอีก
แล้วงัวอยู่ในคอกคุณเดบาดนี่บ่ขายออกบ่
งัวอยู่ในคอกก็ขยายสมพันธุ์อย่างเดียวบ่
บ่
ขาย
บ่ว่ามันสิขายออกบ่แม่นบ่
บ่ บ่ขายงัวงัว
จักแล้วสิเอาขายงัวออกสิบ่
ขายแต่คน
บ่เจียวหญ้าให้งัวบาดนี้สิเจียวมาให้ตั๊กแตนโดยเฉพาะว่าซั่นดอก
แล้ว
<laughs> บ่โอ้ยเบิ่งติล่ะ ตัวนี้
มันลงกินหญ้ามันเห็นหลายว่าหันเพราะมันเต็มอยู่
ตัวนี้ตัวนี้มันยังอันยังกำลังสิถอดคราบเป็นปีกแม่นบ่
แม่นถอดคราบเป็นปีกบาดนี้ก็
เนี่ย
ผสมพันธุ์เซิ่งกัน
ตัวนั้นได้บ่เนี่ย
คือกัน
ตัวนี้ก็คือกัน
พร้อมพร้อม
โอ้แต่แม่นขายออกงวดนี่สิได้หลายอยู่ตินี่
พร้อม พร้อมกันตัวนี้
ขายก็สิบ่ยากดอกเนาะ
ก็สิบ่หลายปานใดดอกก็สิวางสี่ห้าพันนี่ละตัวตัวแม่มัน
เออ โอ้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 
แต่ว่าแต่ไข่มันนั่นขายขีดละพัน
ไข่มันขายขีดละพันเนาะ
แม่น
ก็พอได้ขายอยู่
ก็พอได้ขาย
โอ้ดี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 
ก็บ่ยากก็บ่เมื่อยปานใด
เออดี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 
หม่องเซาเมื่อยคือหม่องอยู่กับตั๊กแตนนี่ล่ะ
อืมดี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 โอ้สิเฮ็ดนำคือกันละบาดนี้ บ่ให้บ่ให้มดขึ้นเนาะ
แต่ว่าเบิ่งแตะมด
เออถ้ามดขึ้นนี่อันตรายแม่นบ่
แม่นถ้ามดขึ้นช่วงเขาถอดคราบจั่งซี้
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
มันสิไปเกี่ยวกัดมัน มันถอดคราบแล้วมันบ่ทันแข็งแรงนะ
บ่ทันได้แข็งแรงถอดคราบ
แม่น
ต้องระวัง
เขาอ่อนแอเขาต้องระวังตอนนั้น
อืม
กับตอนแตกใหม่ๆ
ตอนแตกใหม่ๆเป็นตัวน้อยมันเนี่ย
เป็นตัวน้อยน่ะมดมันขึ้นแล้วมันก็ ดึงหัวดึงท้ายโลด
อ่า
อืม
โอ้ลักษณะ
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย นี่ตัวผู้
ตัวผู้มันจะเป็นจั่งใด
ตัวผู้มันสิตัวน้อยกว่าตัวเมียตัวเมียสิใหญ่กว่า
บ่แม่นมันใหญ่บ่ทันกันซื่อๆบ่
บ่แม่นบ่แม่นแล้วอืมผู้ชายมันผู้น้อย
บ่แม่นบ่ อ๋อผู้ชายผู้น้อยเนาะ
เออผู้หญิงผู้ใหญ่
เออแต่ว่ามันก็สิใหญ่ ใหญ่อยู่เป็นบางคนอยู่ล่ะว่าเนาะบ่อืมบ่
เออก็ผมก็คือคนนี่ล่ะผู้ใหญ่บางคนก็มี
อ่า โอ้ครับโอ้ปาตังก้าโมถ้าตั๊กแตนโมของเฮาสิมีสีเขียวเนาะบ่น่ะบักหลายเลยมาอาบแดด ถ้ามีผู้สนใจ อยากสิเฮ็ดนำนี่สิติดต่อได้จั่งใดเนาะนี่
มีเบอร์โทรค่ะเอาเบอร์โทรมาเลย
โอ้ มีเบอร์โทรเนาะครับติดต่อกับคุณหยังครับ
จ้า นภาศรีสำอางจ้ะ
นภาศรีสำอาง
จ้า
อ่าเป็นคุณแม่นภาศรีสำอางหรือว่านอสอครับเนี่ย
ได้ทั้งหมดจ้า
<laughs> ได้ทั้งหมดว่าซั่นครับ
ได้ทั้งคุณแม่ได้ทั้งนางสาวจ้า
อ่า <laughs> อ่าก็ขอขอบคุณมากๆนะครับโอ้เพิ่นถ้าใครสนใจพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากสิเฮ็ดก็ติดต่อตามเบอร์โทร
เดี๋ยว บ่ทันถึงอาทิตย์ก็สิเซิงและล่ะนี่
อ่ามาบ่ถึงอาทิตย์ก็สิเซิง
นะ ก็สิเซิง
เพราะว่า
สิสมพันธ์นั่นนะค่ะถ้าติดต่อก็ติดต่อได้เลยนำเบอร์นี้ได้เลยจ้า
ครับเดี๋ยวเฮ็ดเบอร์ข้างล่างไว้ให้อีกนะครับผม ครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ ลองติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ จากคุณนภาศรีสำอางนะครับ อาจสิบ่ละเอียดปานใดนะครับจังใดก็กราบขอโทษขออภัยลองติดต่อตามเบอร์โทรนั่นละแล้วก็สุดท้ายนี่กับผมศักดิ์เมืองศรีแล้วก็พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับผมศักดิ์เมืองศรี แล้วก็พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งทำคลิปใหม่ๆออกมา ฝากพี่ต้อนน้องนะครับถึงแม้นว่าคลิปสิบ่มีสาระอิหยังมากมายก็ขอให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานสำหรับมื้อนี้กับผมศักดิ์เมืองศรีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ